มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอาของมาให้อัมรา หมายความว่าอะไร เขาก็ลงมาฮอด โอ้ย โอ้ย รถนี่กูไปมากันยังคือเก่าอยู่ ตากแดดนี่เนาะ โพดโพ
รถมันบ่ได้มีขาย่างได้
เอานางนี่พันมาเฮิงบ่ได้อีกแหละ
หายโตมาแวบเดียวเท่านั้นแหละ
หูย กระโพดกระโพ เห็นว่า
ไปหน้าแล้วได้ยังมากิน
ได้แต่ปูน จะกินบ่ กินเป็นบ่คะ
แม่สิกินหมากกินพลูคือเธอ
มาฝากคุณแม่นั่นแหละ ได้ปูนกับหมาก เอาเธอน่ะคือจังว่าเสแลนเสแลนมาฮอดพี่ มึงน่ะกระโพดกระโพดเนาะ รถน่ะก็บ่ได้เอาเข้าห่มเข้าห้อยให้กู
มันก็บ่ได้
เห็นว่ามันบ่ปากบ่เว้าก็ได้
มันก็บ่ได้เอิ้นว่ากูฮ้อนแดดเด้อ มันก็บ่เว้า
กลับมาก็ยังสูทเก่าคือเก่าน่ะ อยู่ตายยังเอานะแม่นี่ของนี่
วางไว้บ่เป็นบ่
หวยมีสองมือ
ไปจนว่า
บ่เอาบ่
ไปจนว่านางเฒ่าน่ะมา นางสิรีวิวเปิดกล่องจ้ะ
บัดกูไปเอาบ่เห็นสิยาก กูใส่ความสวยหน่อยเดียวเท่านั้น ขากาปึบๆ ให้โลด
ขนาดบักเจนะ ทั้งหล่อทั้งหุ่นดีทั้งย่ำ มันก็บ่มีปัญญาเอาลงมาให้ฉันได้
ค่ะ กูนะเอาถือความสวยไปน้อยเดียวแค่นั้นค่ะ
พี่น้องกล่องของ
กูบ่เชื่อดอกว่ามึงถือความสวยไปหน่อยเดียวนะ กูเห็นอูดลูดอยู่
จักปีแล้ว เดี๋ยวจักเดือนแล้วนะ <laughs> ยอด
หีนะเก็บแน่
นี่สิได้ อ้าว อีนี่ สิบ่ให้หีฟูเนาะได้ ผู้ชายบ้านดงบัวลาวน่ะมาเต็มอยู่ในหนองน่ะ
อยู่ไสก็
โอ้ย กูยาก
บ้านใด
กูยากนะมึง ผู้ชายสามสี่คนผู้
บ้านใด
โอ้ย กับบ่าวเมืองชล
แม่นบ่
พ่อผู้ชายเมืองชลจะไปอยากลงมา
สร้างดอก บ่ได้อยากกินล้ำผู้พวกกระเทยเฒ่า
เนาะ
ค่ะ
ฉันว่าถึงเธอ
อ้าว อ้าว นั่นนี่มันก็งามแต่ว่า
ก็สวยแล้ววะ เอาสิ
เสื้อก็หยังก็งาม
เชิดเอานางไปถิ่มผีหน่อยนึงว่าเขาอันยันนางเข้ากองฟ้อน <laughs> ยังอยู่บ่อยู่
ไว้กูเข้า
ปาดนางเก่งๆ โพดโพ ค่ะ อันกล่องของนางนี่ก็ไปนะคะ เขาก็จัดแจงแล้วก็ซื้อ อ่ะ อันนี้ของคุณแม่ค่ะ หมากกับปูน
โอ้ย หมู่นางก็ดีดี
เออ
ซื้อปูนมาพี่น้อง ซื้อปูนมาฝากคุณแม่กับหมากนะเจ้าค่ะ
ค่ะ บัดลูกสาวไปตายยังจะบ่ไปซื้อบ่เนาะแม่
แต่อย่าลืมนะคะ หลังบ้านฉันมีหมดทุกอย่าง
ก็ฉันก็ไม่รู้เนาะ เออ ฉันก็เลยว่ามันคู่กัน ฉันก็ซื้อมา เอ้า สีเสียดคือบ่ได้ซื้อละแม่
ส่วนมากคุณแม่ก็ไม่ค่อยเคี้ยวนะคะแจกชาวบ้านหมดค่ะ
ไม่เคี้ยวก็ ก็ไม่เป็นไร ผ้าอะไรก็ตากแหกในมัน
อันปูนมานี่ก็คุณแม่ก็ไม่เคี้ยวนะคะ
เอาไปให้เพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไปใส่คามค่ะ
เอ้า คันบอกว่าสิใส่ข้ามก็ซื้อมาให้หลายถุงหรอบ่
เปิดเถอะอยาก
บ้า ไหน เดี๋ยวให้นางนั่นเอง โดย โอ้ย จะแม่นหวายเฮาคักนะแม่เอ้ย
แม่อย่าไปว่าเด็กน้อย
เออ โดย เออ ขอบคุณค่ะ เอาอันนี้นะ
ก็ได้ดอกแม่ บ่ต้องยกมือ
เจ้าบ่ต้องอวยพร อยู่ดีมีแฮง
เอา
อยากได้รถ
เออ ให้ได้รถหลายๆ คัน
จ้า จะแม่นเว้าใส่
น้อยนะบ่เอา เอารถใหญ่
โอ้ย เอารถใหญ่
เฮาสิเอาจัก 10 ล้อนี่แม่เอ้ย โพดโพมันเว้าใส่เฮา เอาฉันน่ะมาแล้วฉันขี่ออกนาผู้ใด
เอาขี่ไปไหน
มาแล้วก็พ้อยายอันนั้นแล้วก็ไปส่งยายอันหนึ่งอีก
อ้ายลุ้น
ยายอิหยัง ยายจอยๆ เถียงหลานเราอยู่ทางน่ะ แล้วหูหนวกดอก ส่งมาจากไหนคะ ฉันยังไม่ได้ดูเลย ไปเอาของฝากมาให้นางพี่น้องเอ้ย นางบ่กล้าไปเอา นางบอกว่านางย้านโควิด ก็ซ้ำเก่านั่นล่ะ เจสีไปเจสีก็เอาโควิดมาฝากคือเก่านั่นแหละเนาะ คันกูติดมึงก็ตายยิงแขวคือกันนั่นแหละอีพี มันคือเป็นซองเป็นซองอยู่เฮ้ย
ของใครน่ะ ซื้อมาจากของใคร อ่านเบิ่งแน่
เอา
เอฟซีหลายคนเนาะ ของอันส่งมาน่ะ ฉันก็บ่รู้ว่าชื่อไผชื่อไผ
ไสล่ะชื่ออยู่ในเซอร์ อยู่แต่พี่แต่ว่า ชื่อสาคร แม่นปืน ว้าย กูย้านได้แม่นปืนวะ เราเป็นตำรวจมาจัก
แม่นระเบิดมาจากอีเฒ่า
อีกล่องระเบิดหรือเปล่า ยับออก เออ เดี๋ยวก็
ขี่รถมาอ้อม
เดี๋ยวกระเทยได้ตายหมู่ ป้าดหามันสิได้กินดินไส้ได้อเฮ้ย
ตายก็ตายนำกันนี่แหละ
เอาไหม เอาไหมเฮ้ย
ในใส่รายชื่อเขาเจ้านั่น
ชื่อสาครแม่นปืน เอา
บริษัทอันนี้ ขนส่ง
เบอร์โทร
ส่งต่ออมรา อันนี้ที่อยู่เขาเจ้าบ่นี่นะ
เอากระซื่อนี่เด้ นี่เบอร์โทร แม่น แล้วก็ซื่อ ชื่อสาคร แม่นปืนแล้ววะ
อันนี้เจ้าของอันน่ะบ่จ๊ะ บิสนีบ่จ๊ะ
บิสนีอีหยังบิสนี
เจ้าของ
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์น่ะบ่จ๊ะ
ไปรษณีย์ <laughs> จักกูสิเอาคำใดกับมึง
ปานนั้นสิให้ฉันเอาหลักทงหลักฐานไปเอา
อำมาลากับเพิ่นเวอร์
อำมาลา
คือเขาก็บ่อยากไปส่งสุรุ่ยสุร่าย คันบ่มีบิลแล้วเขาก็บ่อยากให้ มึงก็เข้าใจบ่ เขาก็ย้านแบบคนอื่นมาแอบอ้างเอา
แต่เธอก็เป็นหลักฐาน เพราะเธอส่งข้อมูลนั่นให้ฉัน ถ้าเธอบ่ไปเอาเธอก็สิบ่ได้
ของเรื่องของเรื่องอยากใส่กูว่าซั่นเถาะ
เออ
อีปลอก
ครแม่นปืน
เออ จากคุณสาครแม่นปืน เอาอย่างแม่นถูก
ขอบคุณนะคะ
บ่แม่น M16 บ่
<laughs> เว้าแบบ คัน M16 ให้กูซะ ยกให้กู
ยิงต่อเลยล่ะ
เดี๋ยวฉันจะเปิดหาอยากได้ของฉันนะ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะ
สิเปิดตอนใดคะ จังสิถ่าเด้อ
อ้าย ฉันจะเปิดเที่ยงคืน บ่สิถ่าก็ถ่า
หมายความว่าได้เฒ่า
นี่เธอบ่ให้ฉันก็สินั่ง
นางเฒ่าก็คอยเก้อแล้วค่ะนั่น
เอาเธอสิใจร้ายกับฉัน
มา มา แบบค่าตะกล้องมา
ค่ะ ค่ะ รอลุ้นอำมาลาสิแกะกล่องพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดอีหยังซะก่อน
มาเบิ่งคุณแม่คั่น
คุณแม่ทำอะไร คุณแม่ทำอะไร คุณแม่ โอ้ พี่น้อง เพิ่นอันนี้คั่นคามอยู่
ปั้นออกสิกวนเลย
ขั้นตอนนี่เฮ็ดแนวใดแม่เริ่มแรกนี่นะ
เก็บไม้แช่แล้วก็ไม่ออกไปกันยืดมันหาย ก็กวนนี่เอากระบุงใช่
อีหยังมันคือฮ้าย
มันฮ้าย
แล้วก็ปั้นออก
อ๋อ
มันฮ้ายก็คือมันเหี่ยว
เฮาได้ยินว่ามันฮ้าย
แช่
มันสิเปื่อย
เออ มื้อเดียวบ่นี่นะ
แต่มื้อวาน
แช่วานนี่
แช่เอาน้ำสีมันออกแม่นบ่แม่
ให้มันงำมันออกเบิดเลย เออ ปั้นขึ้นเลยก็
อันนี้คือสีครามที่ว่าเขาย้อมอันเสื้อดำนั่นเด้
เออ
แล้วก็เอาปูนมาลงบาด
มันก็ออกสีดำ
แล้วก็ย้อม ย้อมก็กำเข้ากำเข้ากำเข้าแล้วก็
ปาไว้ให้มันนอนบ่
ปาไว้มันนอนก็ไปยิงขึ้นกระมวก
ใส่แค่ปูนนะ
ปูนมันนะบ่
มันก็กล่อง
แล้วพอบ่ล่ะปูนที่เฮาซื้อมานะมันสิพอบ่
โอ้
เฮานึกว่าเจ้าแค่สิซื้อมาเคี่ยวซื่อ
เอามาเคี่ยว ยังอยู่ กูอันปูนกวนข้ามมันต่างหากไป มันพงมันบ่เป็นก้อน ไม้โห้ยเสือ
คามเพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นปลูกคาม
กูมุ่นๆเด้อ
เจ้าเฮาก็สิเฮ็ดปีนี้บ่ แต่ก็มาแต่เก่าคือบ่เห็นเจ้าเฮ็ด
โอ้ย เฮ็ดปีกายก็
เออ
ก็เคยไปย้อมเสื้อคือจะคือ
และอันลายบ่จังได้สีนี่ ลายบ่ ใบมันนี่
บ่ เก็บคามกูเก่างองเด้ออกมือ อันนี้เก็บแถวเงินอยู่ไว้นี่
แล้ว
แค่นี้ยังได้นะกูคาม
เอาแม่
แล้วเทื่อหนึ่งมันสามารถ
ได้ย้อมได้จักโต
จักแล้วบ่ประมาณเฮ้ย บ่ ลายเก็บโฮมไว้ โฮมไว้ กองไว้ ผู้เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
เอาแล้วให้มันเป็นก้อน
เอาของได้กองอยู่เบิ่งกว่า อ๋อ มาแพง มันกุ้งมันกระทุงมันเลยนะ
อ๋อ เห็นแล้ว
อัน
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง
เชอะมือเงินกะฮะ กวนช่องทางอันนั้น
เอาเวลาสิย้อมแล้วก็เอาไปใส่น้ำอีกบ่
ว่าย้อมแล้วก็ก่อหม้อขึ้นแล้วนี่แล้วก็เอาคามลง เอาด่างลง แล้วก็ย้อมเสื้อลง คั่นเสื้อแบบนี้ก็ดำแหละ
ต้องใส่ไฟบ่ก่อน
<laughs> บ่จัก ถามเสาะถามซักนะแม่
ย้อมหมดแล้วนี่ ย้อมเลยแล้วนี่ เอาคามเอาดังมาใส่ มันก็ดำเข้าดำเข้าเลยกะ
ก็ย้อมเลย
เออ ก็เสือขั้นลง
เหมือนกับผสมสีน่ะเนาะ
มันมีดัง มันคือมีสี
ดัง
หยัง
ดัง
คามอุยก็มันก็สิลง
ดังอีแหละ จักเว้าเรื่องหยังดังไหมคือ
แม่นเสือ
ดัง
แม่นดัง
เรื่องคนกองไว้
ดังนี่มันคือหยัง
ไม้ตาล ไม้ตาลเด้อ ข่อยฟัน ข่อยเฮ็ดดังเลยนะ
เออ
เอาไม้ตาล
ไม้ตาล ไม้หยังก็ได้ ไม้อัน คันไม้อัน ไม้มะเขือแห้งเค็ม
เออ
อ๋อ เผาให้มันไหม้
เผาไหม้ เอาขี้เถ้ามันมาโรย
อ๋อ
โอ้ เออ เอิ้นดัง
ข้างขี้ดัง
ขี้ดัง
ขี้ดัง
บ่แม่นขี้ดังเลยเฮ้ย
บ่แม่นขี้เถ้านะ ขี้ดัง
ขี้เถ้าแล้วก็เอามากองอีกไง
จับจำนี่ยังดำเลยนะ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็
ทาสคิ้วหั่น
มาลวกแล้วก็มากองเอาน้ำมัน
เออ
เอาน้ำมันก็มาใส่ลง
เฮาเกิดมาน่ะอยู่บ้านเฮา เฮาบ่เคยเห็นไผเฮ็ด บ่เคยมี
เห็นตั้งแต่ยังน้อยๆ เห็นแม่ใหญ่เฮ็ดอยู่
พ่อแม่พาเฮ็ดจังได๋มา
แต่กี้
เกิดแม่กับแม่ แม่บ่เห็นไผเฮ็ด
เนาะ
ส่วนหลายเฮาเห็นแต่แถวบ้านนาฟองเนาะ พวกชาวผู้ไทยเฮ็ดหลาย
เมื่อวานก็เฮ็ดคือกัน
เออ
ก็นั่นมีแต่นั่นมีอัน
แม่เจ๊แหลงเนี่ยเป็นผู้เนาะ
แม่มีต้นคามก็เนาะ
ก็ให้เราย้อม
ค่าย้อมเท่าใดค่าย้อมนี่
200
ตัวหนึ่ง 200
มันบ่ได้ดำง่ายเด้อ
ย้อมตัวหนึ่งในจักมื้อ
ทำหมอกดิ้น 3-4 มื้อ
โห
ตัวหนึ่ง
โอ้
ลงคือสอง
คั่นอยู่หั่นแล้วบ่ เฮ้ย อะไร
คั่นอยู่หั่นแล้ว มันเบิดน้ำหนาแม่ก็ยา ก็ตากไว้
บ่ได้ดังใจก็มา
มาคั่นคือเก่าไง คั่นแล้วก็ไปไล่เบิ่ง คำบ่ดำก็เอามาคั่นอยู่หั่นแล้ว
เนาะ เพื่อสิได้ โพด
ที่เบิ่งเขาขายตัวหนึ่งแบบแพงๆ เนาะ
โอ้ย 500 คันแพกับเขา
บ้านละหาน่ะแพงกับเขา ถ้าตันร้อยน่ะ 600
เออ
ตัวละ 600 บุญ ไอ้บ้านละหาน่ะ
ไปหาให้เขาอยากใช้สีงามเลย
โย้ย เฮาบ่ได้เห็น
อันนี้มันเป็นสีอันคามโดยเฉพาะเนาะ บ่ได้
เขาอยากลงสี
200 ก็พอย้อมอยู่เบิ่ง กว่าสิได้สี
อันนี้
ไปเบิ่งตัวละตากไว้
อันนี้บ่ลงสีไหน
อ๋อ
เอาเบิ่งตัวละเฮ็ดแล้ว
เขาไง เขาอยากใช้สีมันจังดำปิดไง แล้วมันคายเห็นบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นอีกพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือ
อย่าคืออันเฮ็ดกระปุ้นเนี่ย
ทำเสร็จแล้ว เออ ก็ต้องเอาแต่อันนั้นมันได้เห็นปะสี เห็นปะ
เออเนาะ
เออ
เออ
เป็นก้อนนั่นน่ะ ก็คือหัวแม่สีนั่นแหละ ถ้าเป็นอันนั่นกะ
ทำสีแบบจากธรรมชาติเนาะ
จากธรรมชาตินะจ๊ะ
โอ้ย เอามาละเอ้ย แล้วหรือบ่
ท้องถิ่นจ้า
เอามาละ
มาสิพาไปเบิ่งเอามาละ
กูเห็นมึงเฮ็ดอีหยังไวๆ ก็เฮ็ดสวยแท้
จุดน่ะสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับอัมรากากี
ไม่
ราชินีแห่งท้องทุ่งนา อยู่ด้วยกันไหมจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ไม่เป็นตาอมนะคะเฮ้ย
อัมรากากี
<laughs>
ก็ฉันสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาบาย
แต่
ก็ฉันสวย ก็ฉันสวย
เจี๊ยบ เอาไปเทียบดูเจี๊ยบ ไปเทียบกับนางดู
และรวยมาก
สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก
ยังบ่ทันได้
เอา ยังบ่ทันฮอดท่อนมันบ่ เอา มึงร้องได้เลยติ
จักลืมอีกแล้ว
เอาแล้วเมื่อไหร่จะได้เปิดกล่องเธอน่ะ
เธอยังไงเกิบไม่มีก็ไม่มีใส่
ต้องใส่เกิบก่อนบ่คะสิเปิดกล้องนะ เธอก็เอากล้องมาตั้งแล้วก็เปิดเลย เออ อะไร
พูดค่ะ กล้องตั้งทั้งพุ้น
อ้างทางใจ ต้องสวยก่อนนะคะ สิเปิดกล้องว่าคือเพิ่นสิลงหีบนี่แหละ
ตั้งที่กล้องนะ
เปิดเลย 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 ตอนนี้นางกำลังตั้งกล้อง นางสิมาเปิดกล้องพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวติดตามช่องของเพิ่นต่อไปนะคะ นางสิมารีวิวเปิดกล้องนะคะ
มาถ่ายเบื้องหลังอีกแล้ว
เบื้องหลังอะไร
แต่เบื้องหลัง
<laughs> ก็คุณจันนี่แล้วไง เออ กูก็สิกลับแหละล่ะ คันว่าสิบ่ให้อยู่ก็สิกลับแหละแหละ เออ เอามาไป ขึ้นไปเอามาให้ซ้ำนี่แหละค่ะ หรือว่าย่านเอานำบ่คะ คือว่าแนวใด
มึงนะเปิดกล้อง เปิดกล้องมาก็เห็นอีเฒ่านั้นบ่ได้สวยนะ ออกไป
เท้า เอาออก ผ้าปิดปากมึงดู
จะค่อยเป็นโควิด
ไผสิ โอ้ย อันที่มึงย่านมึงบ่กล้าไปเอากล้องนะ กูไปเอามา คันกูติดกูก็มาใส่มึงคือเก่าละแหละ มาเผื่อมึงคือเก่าละอีผี เอามุมใดก็บ่ได้บาดนี้ อ่ะ นั่งยากอยู่นี่แหละพี่น้อง สิจบไว้ซ้ำนี่แหละ ให้นั่งหมุนหามุมอยู่นี่แหละ มุมใดก็บ่คัก <laughs> มุมใดก็บ่คัก มุมใดก็บ่สวย ของหน้าบ่แต่งเนาะ เออ เออ ถ้าติดตามเบิ่งช่องนางต่อไปพี่น้องเอ๋ย ปล่อยให้นางหมุน
มันบ่ได้สวย
หมุนหามุมอยู่นี่แหละค่ะ ไปละพี่น้องเอ๋ย
เออ นี่หม่องนี่แจ้งคักขนาด
อ่ะ สบายดีพี่น้อง ก็เร็วๆ กูสิไปแล้วนี่ กูสิเมือแล้วนี่
วิวมันก็บ่ได้สวย
โอ้ <laughs> พอแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ให้นางหมุนหามุมอยู่นี่แหละ อันสิเปิดกล้องนี่ก็เปิดยากเปิดซ่า สิให้เมือก่อนบ่คะ จังสิเปิด
ยังสิเมือเหรอ
เอ้า หากว่าย่านนั่นญาติไอ้แบ่งของฝากนำ ไปเอามาให้ก็บ่ให้
มาลุ้นด้วยกันนะเจ้าค่ะ มีอะหยังฝาก
จ้า ติดตามช่องอำมาลานะคะพี่น้อง
ฝากมาก็ฝากมาแต่ไกลผู้
เอาล่ะ
แต่ผู้เด้อ
จักเดือนละนี่จังฮอด
แต่ไทยผู้ จะฉันลืมข่าว
<laughs> จนนั้นก็จะโดยอาจจะมาลุ้นนำกันกับช่องเบามีเนาะพี่น้องค่ะ แค่นี้เนาะ